Don't stop.
หน้า
We against the clock. Go.
เขาเรียกว่าอะไรนะที่คุณสร้างนะ
เอ่อ
ที่คุณชื่อตั้งชื่อเมื่อกี้คืออะไรนะ
main building
Main Building
To the north.
นะ
Run up on me, you can get squished.
สับสูงฮะ
Big dogs jumping out the porch. Clock ticking, leave it on
มาแล้วครับทยอยมาแล้ว
รุ่นนี้ก็สนุกครับ
ผู้ชายหุ่นหมี
เจ็ดรอบการแข่งขันตกรอบละหนึ่งนาทีสิบกว่าวิ
นี่
ก็ประมาณสิบนาที
ครับ มีคุณพร พรอนันต์บอกว่าอยากดูแข่งครับขี่มอไซค์ผ่านสนามเมื่อกี้
อ่า
ต้องวิ่งงานครับอ่าเป็นไรเดอร์นะครับอ่ารีบวิ่งก่อนครับแล้วเดี๋ยวมาลงทะเบียนกับเราก็ได้นะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าตอนนี้ครับใครที่อยู่ในสนามแล้วยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับยังไม่ได้รับ wristband สายรัดข้อมือของสนาม Chiangmai Circuit เพื่อใช้ในการเข้าร่วมงานเลี้ยง Grand Opening ของเราในวันนี้
ครับ
ไปลงทะเบียนได้ที่ตัว
อาคาร
อาคาร
อาคารหลักนะครับเพราะว่าท่านจะได้รับประทานอาหารฟรี
อ่ารับ สิบเอ็ด food truck มากันน่ะวันนี้
สิบเอ็ดฟู้ดทรัคนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มฟรีด้วยยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อ่ะถ้าใครจะดื่มแอลกอฮอล์ก็จัดโอ้แต่เฉพาะอาหารสิบเอ็ดอย่างกับเครื่องดื่ม
นะครับต้องเสียสตังค์ ก็จุกแล้วนะ
เบเวอเรจนี่ก็ยังไม่รวมคอนเสิร์ต The Voice อีกสองศิลปินนะ
อย่าง แล้วยังมีปาร์ตี้โฟมอ่า
ปาร์ตี้โฟมสไลเดอร์คลายร้อนโดดน้ำเลย
ถูกต้อง
โอ้โห
และยังไม่รวมนางสนมของผมอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคน
โอ้โหกี่คนอ่ะเก้าคนเลยเหรอคุณไม่เหลือไว้ให้ผมสักคนเลยคุณเอาไปหมดเลยเหรอ
งานเหมา
งานเหมาต้องมาครับนอนกอดหมาอีกแล้ว
ผู้ชายหุ่นหมีครับอบอุ่น สาวๆนี่
นี่
ทำแบบสอบถามมาแล้วสุภาพสตรีนี้ชอบผู้ชายหุ่นหมี
นี่หมายเลขสองเดี๋ยวนะคุณต้องภาสกรแย้มเกตหอมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่รุ่นใหญ่อะเนี่ย
อ่า อืม
เดี๋ยวผมหารายชื่อหุ่นหมีแป๊บหนึ่งครับ
หุ่นหมีหุ่นหมี
อ่านี่เบอร์อะไรเบอร์สอง
คุณต้องคุณต้องภาสกร
นี่เบอร์สี่แล้ว
เบอร์สี่
เบอร์สี่นี่คุณชยุทธพงษ์ทองอารามคุณโอ๊ต
ครับนี่ใส่ถุงมือเยี่ยม
นี่หมายเลขห้าครับคุณแบงค์สุกฤต
มันต้องงี้หุ่นหมีหุ่นหมีมันต้องงี้
นี่ คุณเมย์คุณเมย์
ต้องแน่นๆ
เดี๋ยวต้องถามพี่ตีนะชอบไหมหมายเลขเจ็ดครับมิสเตอร์ไรเดอร์ครับปีเตอร์เชอริงแฮม
เขาเป็นญาติอะไรกับนักบอลแมนยูป่ะฮะ
ทำไมฮะเป็นเชอริงแฮม
เท็ดดี้เชอริงแฮม
ไว้หนวดคล้ายๆเบอร์หนึ่งครับหมายเลขหนึ่งครับคุณท็อปธนิตพงศ์ห้าวหาญโอ้โห
ห้าวหาญ
นะผมมองผ่านหมวกมุมนี้นะเหมือนมาร์กี้คาร์ลอสไงนะ
ไม่ได้ผ่านหมวกเลยเมื่อกี้
เราผ่านสะดืออย่างเดียวแล้วคุณนะ
ใช่ฮะ
หมายเลขหกครับคุณเปียก
ถุงโถถุงถุงมือใหม่กิ๊บเลยคุณเปียก
เห็นใช้ nickname กันมาหมดเลยนะ โอ เอ็ม พี ป่ะยี่
น่าจะสปาโก้ป่ะ
ปาโก้นะหมายเลขแปดครับคุณคันชิตพลครับคุณต้นครับ
อ่า โอ้ yellow corn ด้วยเสื้อ yellow corn ด้วย อืมหนังเชียเป็นหนังเลยนะเป็นหนังเลยนะเราอ่ะอืม
อื มมาสด้าเลยนะ
นี่
หมายเลขเก้า คุณคุณโอ้โหเดี๋ยวนะไม่ได้ลง
ต้องเชียร์คนนี้ผมเชียร์คนนี้ผมเชียร์คนนี้โอ้ยตากล้องไม่เอากล้องถูท้องเข้าไปเลยล่ะ
มารายชื่อมาในนี้ฮะ นี่
โอ้ย
ไปแทะโลมนางสนมของพี่โก้ครับ
เก้าคนที่นางสนมผมนะ ต้อง
ถามถึงเวทีหน้าสนามครับก็เริ่มสี่โมงครึ่งเริ่มแล้วฮะ
อืม ครับผม
คุณพงษ์อนันต์สนใจก็มาลงทะเบียนได้นะครับเราเปิดให้นะครับ เผื่อโอกาสข้างหน้าอยากจะชวนเพื่อนมาขับรถเล่นงานมาก่อนสี่โมงเย็นสามร้อยบาทครับเดือนนี้
ใช่เลย
หลังสี่โมงเย็นเพิ่มร้อยหนึ่งเป็นสี่ร้อยบาทก็ยังถูกอยู่ดีครับจากราคาปกติหกร้อยบาท
สี่ร้อย หรือท่านจะเหมาเป็นแพ็กเกจรายเดือนรายปี
ก็ว่าไปจะซื้อตั๋วดงตั๋วเดือนก็ว่ากันไปครับ
ก็เข้าไปที่เพจของ Chiangmai Circuit ได้
รุ่นใหญ่หุ่นหมีจะแข่งกันเจ็ดรอบสนามครับ สะดุ้งสตาร์ทครับ
Standing
เอ้ามันก็ต้องสะดุ้งไง
อ๋อสะดุ้งไฟ
อ่าพอไฟดับมันก็ต้องสะดุ้งออกเลย
สะดุ้งสตาร์ทอ่ะโอเคโอเคโอเค
อ่ารอดูธงครับถ้าธงเขียวขึ้นก็เปลี่ยนไปมองไฟครับ เคลียร์ track เคลียร์นางสนมของพี่โก้แล้ว ธงเขียวมาดูไฟครับ
ดูไฟครับนักแข่งดูไฟดับไปโอ้โหดับเร็วครับโอ้
ไฟดับแล้วโอ้ดับเร็วเหลือเกินเอาขย่มไปครับเอาหุ่นหมีครับต้องขย่มช่วย
เหมือนฮิปโปวิ่ง้ไปหาแตงโมฮะ
โอ ไอเรานึกว่าล้อดุ้งทำไมวิ่งดุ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 งไปแล้วครับแก๊งหุ่นหมี ไอ
อ่ะหมุนไปแล้วหุ่นโอ้ ย
แม่มีโชว์ moonwalker ด้วยครับ
โอ้ย เก่งคองอเข่าเลยเมื่อกี้
หันนี่สายตาวิงวอนเพื่อนๆเลยครับ
อย่าเชิญกูนะ
หลบกูที
<laughs> ตัดออกไปหนึ่ง
เดี๋ยวก็ไล่กันใหม่ครับหนีกันไม่ไกลละครับรุ่นนี้
คุณหมีครับ ตั้งแถวแล้วครับเอาละครับอันดับสามตอนนี้เริ่มจี้อันดับสองครับมองเหลี่ยมแล้วครับ
นี่
มองเหลี่ยมแล้วแทงในขึ้นมาโค้งหน้าโค้งซ้ายได้เปรียบต้องลึกต้องลึกเขาปิดประตูใส่ไหมปิดประตูครับ
รุ่นนี้นี่จะมีการเกาะถนนเป็นพิเศษครับ
ครับผมถ้า
ค่า ซี จี นั้นต่ำเหลือเกิน
speed ทางตรงเราไม่เน้นฮะ
ครับเรา
เราเน้น speed ในโค้งฮะ
ครับเราเน้นดึงดูดผิวโลกครับ
ครับผม
เรามีเขาเรียกอะไรม้าลำพองไง
เฮ้ยเฮ้ยโอบีโอบีปล่อยภาพอย่า slow ดินี่มัน slow เนี่ยโอ้
ไม่ได้สโลว์
อะไรเหรอ
เออมันหนัก
โทษที
ครับ
ครับผมก็ดูภาพมุมกว้างเอ๊ะ
นี่ ผมก็เลยจะบอกมันมีม้าลำพองอันนี้ม้าร้องครวญครางแล้ว
ทำไมโอ
แบกน้ำหนักเยอะ
โอบีเปิด slow motion ตลอดอ๋อช้าตัวใหญ่
เอาจริงๆแต่ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าถึงจะบอกว่าจะเป็นรุ่น
อ่ะ
เก้าสิบ กิโลอัพ
ครับ
แต่ผมว่าส่วนสูงแต่ละคนนี่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะเขาไม่ได้อ้วน
ครับผม ตัวใหญ่
เขาตัวใหญ่
อ่าไหลเข้ามาแล้วครับไหลเข้ามาแล้วครับ
โอ้อย่างนี้นี่ฮะ
นอกไม่ได้พี่ต้องในดิพี่นอกแบบนั้นพี่ก็โดนเขาแซงสิครับ
ตำแหน่ง ขุนต่องภาสกรแย้มเกตหอมนี่เป็นนักแข่งแล้ว
เอ
นักแข่งเก่านะขย่มออกเราเห็นเลยครับตอนนี้ยังเป็นผู้นำอยู่
อ
ขย่มตอนออกสตาร์ทตอนนี้ต้องขย่มตอนออกโค้งด้วยครับโอ้โห
โดนยัง โดนยัง
ยัง
ยังไม่โดนฮะ
ยังอยู่
ยังไม่โดนมองหลังครับเริ่มกันใหม่จะทรงใหม่เริ่ม <laughs> นึกว่าจับคอดึงแขนเสื้อขึ้น
โอ้แล้วเดี๋ยวนะหมายเลขเก้าที่ยังไม่มีรายชื่อกับเรานี่ออกท้ายแถวตอนนี้ขึ้นมาอยู่หัวแถวเหรอ
อยู่หัวแถวหรือเปล่าไม่ใช่
หรือมาอยู่อันดับสองอะครับ
สองสองสี่สี่
สี่เหรอ
เลขสี่
อ๋อโอเคตาไม่ดีคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตชยุทธพงษ์ทองอาราม เริ่มเกาเกาเอวครับ
คันนะฮะ
คันครับเหงื่อมันออก
เนื้อแตกฮะ
โอ้ภัสกรแย้มแก้วทอง ใน ผู้นำครับชยุทธนั้นอันดับที่สองครับ แหมรถมันเกาะถนนดีเหลือเกินนะ มาแล้วครับเอาแล้วครับ
เอาละครับมีหมอบ หมีหมอบครับ
เอาครับ หมอบแล้วยกขึ้นมานี่เป็นแอร์เบรก
หมีหมอบเหมือนหมอบหมี
โอ้
โอ้ย carry speed มาดูพี่ออส
ครับ
ได้ไหมโอ
ตองเอาตองโดน้แล้ว
ยโดนสองไหมโดนโดนสองโดนเดียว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 
ยัง นี่ ดูครับ เกาะกลุ่มกันอย่างนี้สนุกครับอยู่ที่ racing line แล้วครับ ภาสกรยังเป็นผู้นำครับอ้าวเสียบหนึ่งขึ้นมาแล้วต่อสลับดอกเสียบในขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อ่าแล้วโค้งหน้าโค้งซ้ายก็เรียบร้อยเลยครับอ่า แล้วข้างหน้าซ้ายก็ต้องกักไว้เรียบร้อยอย่างนี้อ้าวแล้วไปถอยคันเร่งทำไมอ่ะ
<laughs> มันต้องเลี้ยวไง เอาครับ
เอา
หนึ่งสองสามสี่
ในแล้วมีในกว่าครับ
นี่เป็นที่ธนิตพงศ์ครับหมายเลขหนึ่ง คุณท็อป ตามมาด้วยปีเตอร์ มิสเตอร์ปีเตอร์ครับโอ้โห
ชูริงแฮม
อย่างนี้ก็สนุกนะ ดูสิเนี่ยมันเหม่อเหม่อเท่าเท่า
นี่เลยครับ
นะ โอ้โห
ไปไหนคุณปีเตอร์เชอริงแฮม
แม่
ทะลุไปหรือเปล่า
แรงจีมันเยอะฮะโดนพิงนิดเดียวนี่กระเด็นไกลเลยฮะ เห็นกลับมาได้กลับมาได้กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมายัง ตกใจนึกว่าเข้าไป
โอ้โห
ไม่กลับ
ไม่กลับใช่ไหม
กลับไหมอ่ะ
กลับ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  เอาแล้วครับสลับดอกขึ้นมาหัวเหมออีกครั้งหนึ่งแม่แต่
พิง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  โอ
ภาสกรได้ลายในครับ
้ ฝั่งนนทนนท์เยอะเลย
ทำไมฮะ
พิง
พิงอ๋อผมนึกว่าโต๊ะริม
<laughs>
เอาอีกครั้งหนึ่งครับชยุทธพงศ์ชยุทธพงศ์กับภาสกรนี่โอ้รุ่นใหญ่พอกัน แล้วตามขึ้นมาครับธนิตพงศ์อีกหนึ่งคันแล้วโอ้ขึ้นมาแซงเลยครับ แซงขึ้นมาเป็นอันดับสองเลยครับหมายเลขหนึ่งครับเอาแล้วโดนเอาคืนแม่ทำไมเขาดูแซงกันง่ายเหลือเกินนะ พี่โก้นะแหมจัดสักรอบนะ
ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วเดี๋ยวขึ้น ambulance กลับกรุงเทพเลย
ทรมานยานยนต์
บล็อกคอกลับไป
เริ่มมองกันแล้วครับ เราได้ในครับเราอย่าไปกลัวครับได้ในเราอย่ากลัว
เออ เออ เออ
อันนี้ต้องยอมเขาถูกต้อง
เออ ต้องเสียบในกว่าเข้ามาไม่ทันครับ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
อีกสักทีหนึ่ง
โค้งสุดท้ายครับ
แหมแล้วพี่ไปเอี้ยวซ้ายเพื่อ
หมอบครับหมีหมอบ
นี่หมอบแล้วนะฮะ
อ่าหมอบหมีอ่ะ
ขนาดหมอบขนาดนี้ยังตัวใหญ่กว่ารุ่นคาเดตอีก
ใช่ครับผม
อันดับหนึ่งพัสกรครับอันดับสองชยุทธพงศ์แล้วก็อันดับสามคันนี้ครับธนิตพงศ์ หรือคุณท็อป ไม่หนีกันเท่าไหร่อ้าวแต่ไปมาจะมานั่งมาน็อกรอบแล้ว เทิร์นขวาครับ
อีกสามรอบการแข่งขันครับในรุ่นมือ มือใหม่รถเช่าหุ่นหมี
อืม
ถูกไหม ถูก
น่าจะเป็นมือเก่าด้วยอย่างภาสกรนี่ไม่ใหม่แน่นอนครับ
อ่ามือเก่าไปเลย เออ ทางบ้านถามว่าเวทีหน้าสนามจะเริ่มสนุกตอนไหนตอนนี้ฮะ
ตอนนี้ฮะ
เริ่มแล้วครับ
มาเลยฮะ
เริ่มแล้วฮะ
ลายอาหารเปิดสี่โมงครึ่งครับใครที่ยังไม่มี Rich Band ครับติดต่อลงทะเบียนรับ Rich Band แล้วก็ Enjoy Food ได้เลยครับ
แล้วที่ปีเตอร์เชอริงแฮมผมไปไหนแล้วฮะ
ปีเตอร์ยังอยู่ไหม
ไม่เห็นปีเตอร์เชอริงแฮมแล้ว
เตอร์บอกกระเด็นไกลเหลือเกินฮะ
โอ้
แน่
แน่เฮ้ยหลบไปที่
อ่า
โจ้ เสียสมาธิ
โอ้แล้ว บีกันติดติดมาเลยครับชยุทธพงศ์กับธนิตพงศ์ภาสกรนั้นไปนู่นแล้วครับ
อ๋อปีเตอร์ยังอยู่อยู่ดับสี่เลยครับอยู่ดับสี่
ยังอยู่อ่า ด้านหลังไปฮะนี่ในจอบอันนั้นแหละครับปีเตอร์มานู่นแล้วครับ
อ่าเพิ่งเข้าเฟรมมา
หนึ่งสองสามเริ่มมีระยะห่างกันครับ
ปีเตอร์บอกผมทำอะไรผิด
พร้อมกระเด็นไปใกล้ๆเลย
ผมแค่ข้ามมาขึ้นข้างคุณแล้วคุณผมมาทำแบบนี้ผมทำอะไรผิด
มานึกแล้วว่าเป็นที่พักพิงนั้นจะกระเด็นไกลขนาดนี้
ใจผมพาแวบเลยเพราะว่าเลยเลย
ครับ
barrier ไปเสาเหล็ก
หน้าลูกหน้าเมียนี่ลอยมาเลยครับเมื่อกี้
แซงแล้วครับโมแต่สนุกกันเรา
อ้าแล้วทิติพงศ์ เอาจนได้ครับทิติพงศ์ขึ้นชยุทธพงศ์แล้วชยุทธพงศ์ยังไงครับ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ยังไงต้องมีโค้งหน้าอีกอ้าว
โอ้ speed สูงกว่าครับ speed สูงกว่ายอมออกลายนอกครับจะ
carry มา
cross ตัดเข้ามาลายในไหม
ไม่ได้
ไม่ทันครับ
หันไปมองนิดนึงครับ
นี่เขาเลี้ยวแบบไม่ต้องยกเลยนะ
ไม่ต้องยกคุณตัวใหญ่ฮะ
ครับ ทำยังไงก็ได้ครับให้รอบมันปี๊ดไว้ครับ
ใช่
นี่ภาสกรครับผู้นำเข้าสู่รอบสุดท้าย
Final Lap ครับ
เด้อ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 
รอบสุดท้าย โอ้โห
เด้อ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 
โคตรแก่
เด้อเด้อเด้อเฮ้ยเขาเรียกคลาสสิกอย่าเรียกแก่
ไม่ครับ
เรียกคลาสสิกได้ไหม เอาครับต้องมาลุ้นสองกับสามครับระหว่างทิติพงศ์กับชยุทธพงศ์
We are the champion
เราว่ากูเก่า แม่เฟดดี้เมอร์คิวรีมาเลย
เออ
โอ้น่าจะเรียงลำดับตามนี้แล้วครับดูแล้ว ไม่มีระยะหวังผลกันเท่าไหร่
ซึมแล้วแบบเนี้ยซึมซึม
ครับ ยกเว้นน้ำตาลในเลือดตกปุ๊บอาจจะจอดไปเฉยๆก็เป็นได้
ตอนนี้ทีม service นะครับยาดมยาหอมน้ำหวานเตรียมให้พร้อม
ครับ
ลงมาแล้วมีหอบครับ
ดี ดีว่าแดดหมดแล้วนะเนี่ย
ใช
ไม่งั้นลงมานี่ตกตาชั่งเลยครับ
่ หมีหมอบ
น้ำหนักน้ำหนักอยู่ๆลดหัวภาพ
รถหวบเลยแต่ลงมาเป็นหมีหอบนะ
เป็นหมีเปียกครับ ตุ๊กตาหมีเปียกไงขนเปียกีๆอ้าว
หม เปียกก็ อ๋อไม่ผวนนะ
ไม่ผวนไม่ผวนหมีเปียกนี่เป็นขนเปียกๆเข้าโค้งสุดท้ายมาแล้วครับภาสกรแย้มเกตหอมครับ
<laughs> อ๋อ นั่นแน่มีสวีปนั่นแน
นี่ เข้าเส้น่อันดับที่หนึ่งครับทิติพงศ์อันดับที่สองชยุทธพงศ์อันดับที่สาม ปีเตอร์แมน
พีเตอร์เชริงแฮม
เย้อันดับที่สี่ครับแล้วก็อาทิตย์พงศ์ครับอันดับโอ้หลายพงศ์เหลือเกินนะรุ่นนี้ ทิติพงศ์ชยุทธพงศ์อาทิตย์พงศ์
พงหมดเลยอ่ะ
พงศ์หมดเลย
ภาสพงศ์
ภาสกร จบไปครับสำหรับการแข่งขันในรุ่นรถเช่า เก้าสิบ กิโลแข่งขันกันสนุกสนานครับ เราไปชมไฮไลท์การแข่งขันครับแล้วจะกลับมาพร้อมกับ
มีอีกแล้วเหรอ
บรรยากาศของงานเลี้ยงในงาน Grand Opening รวมไปถึงพิธีการมอบรางวัลด้วยครับ
เขาตัดยังไงทำไมเร็วอย่าง
Head held high to the north. Run up on me, you can get squished. Big dogs jumping out the porch. Clock ticking, leave it on the field, on the court. Do this for fun and for sport. Team going long and you coming up short. Crossed up, make them touch the source. Ain't no turnovers, we hitting on fourth. Don't play with it, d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 on't, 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 don't play with it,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  don't, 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 go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. Go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop.
Ready for it, we gon' take action. Time to get active. This is the main attraction. Got the motivation and the passion. Ready for it, we gon' take action. Time to get active. This is the main attraction. Got the motivation and the passion. Uh, uh, yeah. Uh, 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 yeah. Uh, uh, go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. Go, don't stop. We against the clock. Go, don't stop. Ready for it, we gon' take action. Time to get active. This is the main attraction. Got the motivation and the passion. Ready for it, we gon' take action.
จบลงไปครับสำหรับการแข่งขันในรุ่นสุดท้ายครับ รถเช่า เก้าสิบ กิโล
อันดับหนึ่งครับภาสกรแย้มเกตหอมครับ อันดับสองธานิธานิตพงศ์ห้าวหาร อันดับสามชยุทธพงษ์ทองอาราม อันดับสี่พีเตอร์เชริงแฮม อันดับห้าอธิพงศ์บูรณะเลิศไพศาลฮะ
นี่ก็คือการแข่งขันทั้งหมดครบทุกรุ่นครับ ของการแข่งขันนัดพิเศษ
สุดยอด
Grand Opening ของสนาม Chiangmai Circuit คาร์ทครับ